สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ คลิปนี้เราก็จะมาพาไปคุยกันในเรื่องของสาเหตุที่ช่วงหลังเนี้ยเกมไม่เอา collabo เข้ามากันนะครับ เออ เนื่องจากว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะผมไปเลื่อนดูในกลุ่มนะ แล้วก็เจอคนถามเกี่ยวกับ collabo ต่างๆนะครับเทลโซนิกอะไรพวกเนี้ย แล้วทำไมถึงช่วงหลังอะเกมมันเงียบไป ไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาใช่ไหม แล้วพอไปดูเกมอื่น โอ้โห เอามากันเพียบเลย ผมเห็นหลายเกมเนี่ยมีการ collab บ่อยมากนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูกันว่า เฮ้ยทำไมเกมเราอะมันเงียบจังวะ <laughs> มา ก็จดมาเป็นสี่หัวข้อหลักนะครับ เป็นมุมมองของผมนะ อาจจะคิดไม่เหมือนใคร แลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ มันเลย อ่า เดี๋ยวไล่ไทำลายก่อน คือเกมนี้ตั้งแต่มันเปิดมานะครับ จะมี collabo หลักๆอยู่สามอย่าง เรื่องแรกสุดก็จะเป็น อ่า โซนิกนะครับ นี่มีมาสองตัวเป็นเทลแล้วก็โซนิก เออ และเรื่องที่สอง อ่า จะเป็นดิสนีย์นะครับ แต่ว่าดิสนีย์เนี่ยจะเป็น อ่า ผู้มาเยือนอาณาจักรก็คือไม่สามารถใช้งานได้จริง เป็นแค่สิ่งตกแต่งอาณาจักรนะครับ เออ และอันที่สามก็จะเป็น บี ที เอส นะครับ วงดนตรีหรือว่าบอยแบนด์จากเกาหลีเขาใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบเป็นความทรงจำของหลายๆคนเลย คือมันดีมากใช่ไหม แต่พอในช่วงหลังเนี่ย ถ้านับอันหลักๆที่เป็นแบบบูมบูมนะครับ ไม่มีการ collab ครั้งใหญ่ๆ และอาจจะมีแบบมินิเกมบางอย่าง ซึ่งเราไม่นับรวมนะครับ เอาแค่สามอันนี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าประเด็นแรกสุดที่มันไม่มาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะครับ หนึ่งเลย ผมว่าเป็นเรื่องเงินนะครับ <laughs> เออ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเนี่ยมีผลกับการอาจัดการเกี่ยวกับ collabo มาก เพราะว่าเกมอื่นที่ผมไปศึกษามา การซื้อลิขสิทธิ์ตัวละครอ่ะมันแพงนะเว้ย และมันต้องทุ่มเงินเยอะมาก ไม่ใช่แค่เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ต้องเป็นเรื่องการออกแบบ เรื่องการคิด skill นู่นนี่นั่น ดังนั้น มันเป็นงบประมาณนะครับ มันบานปลาย ถูกไหม ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเงินเนี่ยมีผลเกี่ยวกับการซื้อ collabo เข้ามา และในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันมีลิขสิทธิ์แบบหมดเวลาหรือเปล่านะ เพราะว่าดิสนีย์เนี่ยเหมือนเหมือนเขาจะเคยประกาศใน patch note ว่าจะมีการแบบถอดอะไรบางอย่างออกหรือว่าลบอะไรบางอย่างออกไป อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าจำถูกจำผิดนะ แต่น่าจะมีมาเหมือนกัน แล้วก็ บี ที เอส เนี่ยก็น่าจะมีการหมดอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนั้นก็ว่ากันไป ซึ่งมันใช้งบประมาณเยอะนั่นเองนะครับ นอกจากอ่าเรื่องงบอย่างเดียว การลงทุนอย่างเดียวมันต้องดูผลประกอบการหลังจากที่การอ่าเข้ามาของ collabo เนี่ยมันจะมีแพ็คอะไรต่างๆ ซึ่งบางอย่างมันก็บูมไปเลย บางอย่างก็เงียบไปเลย ถูกไหม เขาคงเอามาประเมินแล้วแหละว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับการลงทุนนะครับ ก็เลยอาจจะเงียบๆไปในช่วงเวลานี้ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะ ถูกไหมอ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องณปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเนื้อเรื่องของการเล่นทวีป Beast หรือว่าเกี่ยวกับ Beast แล้วก็ Awake เนี่ยถือว่าเข้มข้นมากนะครับทุกคนถูกไหมการเล่นนะครับมาที่เกี่ยวกับ Beast ในช่วงหลังอ่ะมันเป็นในเรื่องที่ประติดประต่อกัน คือ Beast มาปุ๊บมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยสัมพันธ์กับตัวไหนบ้าง เกี่ยวข้องกับตัวไหนบ้าง แล้วก็นำมาสู้กันในเรื่องคือมันน่าติดตามนะครับ เกมอ่ะก็คงไม่อยากให้ตรงเนี้ยมันขาดหายไป สังเกตไหมว่ามันจะมาติดติดกันมากในช่วง สอง ปีหลัง Mystic เสร็จ Dark Awake ต่อ อาจจะมี Ancient เนี่ยซัมแซมมาแค่บางตัว Legend ซัมแซมมาบางตัว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของ R เนี่ยแหละ Beast Yeast นะครับ พอจบไปปุ๊บอ้าวเดี๋ยวก็มีอะไรอะ Burning Spike โอ้โหอะไร โกชิสแล้วล่าสุดนี่เป็นอะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดใช่ไหมเจ้า Eternal Sugar เนื้อเรื่องมันน่าติดตาม ถ้าเกิดว่าเอาโคลาโบมาซึ่งมันเป็น patch แบบบูมนะโคลาโบต้องยอมรับว่ามันดัง คือมันดังหลายคนให้ความสนใจนะมันอาจจะมาคั่นในเรื่องตรงนี้ไปนะทำให้กระแสของ Beast มันตกไป และเราต้องยอมรับว่า Beast เนี่ยมันเข้ามาแล้ว มันก็มีกระแสที่แบบหลายด้านมาก แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นจุดที่แบบเรียกคนได้เยอะนะครับ อย่างเนี้ยก็มีดราม่าแต่เข้ามาหลายตัวใช่ไหมเออ มีดราม่าแล้วไหนจะเอาเวกอีกก็เลยทำให้เนี่ยแหละ ผมมองว่าเนื้อเรื่องของมันเข้มข้นทำให้เกมอ่ะไม่อยากนำอะไรมาคั่นมันนะครับ ต่อมาประเด็นที่สามครับดราม่าตัวละครที่เป็นตัวโคลาโบเว้ยคือเราต้องยอมรับว่ามันเพิ่งจะมาดีในช่วงหลังแค่นั้นเองนะครับ ตอนเทลกับโซนิกมาเนี่ยโอ้โหแรกๆนะ ผมเองก็เติมเปิดหรือว่าบางคนเนี่ยก็อ่าเติมแพ็คหาอย่างผม ไอ ดี เก่าผมที่เคยเล่นมาก่อนนะเนี่ยเติมไป เพราะว่าอยากได้มาสะสมแต่พอเอาเข้าจริงคือแบบมันไม่สามารถใช้งานได้เลยอย่าเรียกว่าไม่สามารถใช้งานเลย เรียกว่าไม่มีประโยชน์เลยดีกว่านะครับทำอะไรแทบจะไม่ได้ ถ้าไม่นับแบบตีบอสทีมแปลกๆสมัยก่อนอ่ะคือมันมันไม่สามารถใช้งานได้จริงและจะเติมทำไมครับถูกไหมเดี๋ยว patch ก็เปลี่ยนเดี๋ยวอะไรก็เปลี่ยนมาใหม่ตัวนี้ก็เลยแบบไม่ได้มีความจำเป็นอ่ะคือมันแค่ของที่มีประดับทีม อืม ดังนั้นผมมองว่าพอเป็นแบบนี้คนก็จะเริ่มแบบรอดูเชิงก่อนและพอโคลาโบต่อไปมาอ้าวไม่ได้ใช้อีกก็ไม่เติมดีกว่าถูกไหมครับ อย่างในช่วงหลังที่เป็นดิสนีย์เนี่ยดิสนีย์ก็จะเรียกได้ว่าหนักกว่าเทลกับโซนิกนะผมว่าตรงๆเลยหนักกว่าเพราะมันเป็นแค่ตัวประดับเมืองสำหรับบางคนที่เขาไม่เล่นประดับเมืองเนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยแล้วเน็ตกูเป็นไรเนี่ยเออถูกไหมเน็ตผมไปแล้วครับ ถ้าไม่ได้ประดับเมืองเทลอาไอดิสนีย์เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้งานอะไรเลย แต่ว่ามันจะมีเรื่องของ buff ต่างๆ บางอย่างที่อ่าน่าจะได้ใช้ในการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ว่าเน็ตแม่งดับผมเมื่อกี้โอเค เนี่ยตรงนี้มันอาจจะเรียกคนเติมมาได้บ้าง แต่ผมมองเลยว่าเป็นสัดส่วนที่มันไม่คุ้มนะครับกับสิ่งที่คุณต้องเสียไปอ่ะเสียเงินไปแต่ได้ buff แค่เนี่ยเล็กน้อย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันอาจจะเยอะในระยะยาว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะครับทำให้หลายคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไป คือมันไม่คุ้มค่าเงินนั่นเองนะครับ และพอ มันกากปุ๊บคนก็ด่ามาว่าเติมไปไม่มีประโยชน์ก็เลยไม่เติมกัน แต่มันก็มีสาเหตุหนึ่งที่แบบพอเก่งเกินคนก็ยังดราม่าอีกนะครับอันนี้แม่งแล้วแต่มุมมองจริง อย่าง บี ที เอส เนี่ยตอนที่เป็น meta โอ้โห ผมทำรีวิวนะครับ วันแรกสุดที่มันเข้ามาปั้นตาลปุ๊บไปเล่น เฮ้ย มึงโกงจังวะ ตั้งแต่เกมเปิดมาแม่งไม่เคยมีเกม ไม่เคยมีตัวไหนที่โกงสุดในเกมนี้เท่ากับ บี ที เอส แล้วอ่ะมันเป็นอมตะ มี buff ลดความเสียหาย มีการ stun นะครับ แล้วแม่งเป็นตัวที่แบบปั้นง่ายมาก ขอแค่มีตัวมีดาวช้อปปิ้งมั่ว ยัง perfect เลยอะถูกไหมครับ มัน over มากในช่วงเวลานั้น คนก็เลยแบบเอ้ยดีใจที่มันได้ใช้แต่มันจะมีประเด็นดราม่าที่ว่าพอหลังจบ patch บี ที เอส ปุ๊บ collabo หายไปเนี่ย มันก็เลยมีช่วง airtime แล้วทำให้มือใหม่ที่เขากลับมาเล่นน่ะ หรือว่าคนที่แบบสมัคร ไอ ดี ใหม่ ไม่มีโอกาสได้เจ้าพวกเนี้ย และไอ้เจ้าพวกเนี้ยหนุ่มหล่อทั้งหลายแม่งเป็น meta เป็นปีๆนะครับทุกคน ไอ้ช่วงที่เขาเล่นแล้วไม่มีอ่ะ โอ้โห จะไปสู้ใครได้วะถามหน่อย ไม่ว่าจะ arena ลงนงลงด่านมันมีผลหมดนะครับ ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าอยู่ช่วงหนึ่ง จนเกมเนี่ยต้องปล่อย Snapdragon ออกมา และทุกคนดูนะ เลื่อนตามผมนะครับ หลังจากเนี้ย หลังจากไอ้แก๊ง บี ที เอส เนี่ย ไปจนถึง Snapdragon นะกี่ patch วะ ถูกปะ ดูดิ เนี่ย กี่ patch อะโอ้โห หลาย patch มาก ดังนั้นนะครับ มันเกิดผลกระทบชัดเจน เกมก็เลยต้องเออมีการวางแผนเกี่ยวกับ collabo ดีๆ พอมันเป็น airtime แบบนี้ปุ๊บ ตัวที่เป็นมือใหม่หรือว่าตัวใหม่ๆ มันไม่สามารถทดแทนได้ ดังนั้นทำให้ตัวเนี้ยมีผลต่อการเล่นมากจนเกินไปในช่วงเวลานั้นนะครับนี่ก็เลยเป็นดราม่านะ อ่ะ ก็คือ หัวข้อที่สามคือดราม่าตัวละครเนี่ย คือมันกากก็กากไปเลยเก่งก็เก่งเวอร์เกินไป <laughs> และหัวข้อที่สี่นะครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องของเกมเปิดใหม่นะ เออ เกมเปิดใหม่ที่นี้คือเกมในเครือของ Dev เนี่ยแหละ ก็คือระหว่างที่ collabo จะมาในช่วง สอง ปีที่ บี ที เอส หมดไปนะครับ มันมีเกมเปิดใหม่ในเครือ ค่อนข้างจะหลายเกมเลย ไม่ว่าจะเป็น Wiz Castle ใช่ไหม ที่เป็นเกม puzzle วันนั้นอะถือว่า ไม่ได้บูมอะไรมากมาย แม่งโคตรน่าเบื่อ เล่นได้แป๊บๆเบื่อแล้ว แล้วก็มี Adventure Tower of Adventure ใช่ไหม อันนั้นก็เข้ามาแล้วแรกๆก็ดูดี แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมา มันโคตรเซ็งเลย มัน มัน มันดูกินเวลาชีวิต แล้วก็ระบบอะเหมือนยังไม่เสถียรเท่าไหร่ แต่แม่งเสือกเปิด <laughs> ใช้คำนี้เลย มึงเปิดแล้วระบบมึงยังไม่ดีอะทั้งการเล่นอะไรต่างๆ ผมก็เลยมองว่า เอ้ย มันก็เลยไม่ค่อยสนุกสำหรับผมนะ ก็เลยไม่เล่น อะ แล้วเกมเปิดใหม่เกี่ยวอะไรกัน คือมันเกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวมาก เพราะว่าในช่วงเวลาที่อัปเดตเนี่ย หลังจากนี้มาไปเรื่อยๆ จนปัจจุบันอะมันมี airtime เยอะในช่วง patch ที่แบบเงียบๆอะมันมีอย่างเนี้ย อย่างช่วงไอซาโอนาเล่หอยเม่นพวกเนี้ยมันจะเงียบใช่ไหม ถ้าเกมจะเอามาจริงอ่ะมันสามารถเอามาแทรกช่วงนี้ได้ แต่มันดันไปตรงกับช่วงที่เกมอื่นเปิดเปิดอ่าเปิดตัวเกม พอเปิดตัวเกมปุ๊บอ่ะเกมก็คงจะไม่อยากเอาโคลาโบมาแย่งยอดกันหรอกนะครับ มันเป็นการแย่งยอดกันเว้ย ถ้าสมมติเอาโคลาโบเข้ามาในเกมเนี้ยคนก็จะให้ความสนใจ Kingdom มากกว่า และเกมอื่นในเครือจากที่มันจะบูม จากที่มันจะเรียกคนเล่นได้อ้าวกลายเป็นว่าโคลาโบไม่มาพร้อมกันเฮ้ยเรากลับมาเล่น Kingdom ดีกว่าเกมใหม่ก็อาจจะไม่ได้ดังเปี้ยงในช่วงเวลานั้นนะครับถูกไหมเออนั้นก็เลยเป็นเรื่องของการที่เกมเนี่ยมันแย่งยอดกันนะครับเขาก็เลยไม่น่าจะเปิดในช่วงเวลาที่มีเกมใหม่เปิดตัว โอเคนี่ก็จะเป็นมุมมองของผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าคิดตรงกับใครหรือว่าคิดแตกต่างจากใครใครแบบอ่ะเห็นต่างจากนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลไม่มีถูกไม่ผิดนะคุยกันสนุกสนุกนะครับช่วงนี้เกมก็เงียบนะเราก็ยังมีหวังว่าอนาคตมันจะมีตัวดีๆเข้ามานะครับโอ้โหถ้ามีแบบพอระบบเป้งๆเข้ามาน่าจะมัน แล้วถ้าเป็น meta เนี่ยโอ้โหเต็มตัวเล่นได้เลยนะครับโอเค วันนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ